สวัสดีค่ะ จุนะคะ จากเพจ JutaTrip ค่ะ ก็เพจนี้จะเป็นเพจน้องใหม่ใส่กริปที่ไม่เคยมีใครเห็นแน่นอนนะคะ เพราะเพิ่งตั้งนะคะ จริงๆก็ยังไม่ได้ตั้งนะคะ เดี๋ยวคือคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเพจยังไม่ได้ตั้งเลยนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปจบก่อนแล้วค่อยไปตั้งนะคะ ก็เดี๋ยวไหนๆก็เป็นคลิปแรกเนอะเรามาแนะนำตัวกันก่อน คือเราเนี่ย กำลังจะเดินทางไปเรียนทำอาหารที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่เมืองแอดิเลดนะคะ หลายๆคนเวลาที่เราพูดชื่อเมืองนี้ออกมานะคะ ก็จะไม่มีใครรู้จักนะคะ พอไม่มีใครรู้จักเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าเรา pronounce ผิดหรือว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้จักเมืองนี้จริงๆนะคะ คือจริงๆแอดิเลดนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ของประเทศออสเตรเลียนะคะ อยู่ใน South Australia นะคะ อ่า ก็คือรัฐเนี่ยชื่อ South Australia เนาะ หลังจากนี้ทุกคนก็จะได้รู้จักแอดิเลดนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายาม พยายามพาทุกคนไปเที่ยวแอดิเลดเยอะนะคะ ทีนี้เนี่ย อันเนี้ยต้องแจ้งก่อนว่าเราเคยไปออสเตรเลียมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า ง่ายๆคือเป็นปีก่อนโควิดนะคะ เราไปด้วย Work and Holiday Visa แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ไปแอดิเลดนะคะ ไปบริสเบนแล้วก็เมลเบิร์นค่ะ คือไปเป็นบาริสต้าที่นั่นนะคะ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เราจะไปอีกครั้งหนึ่ง เราก็เลยนึกย้อนกลับไปหาตัวเอง ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราพบว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะไปเป็นระยะเวลานาน แต่ว่าเราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย เราก็เลยรู้สึกว่า คือเวลาที่เรามีโอกาสไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วตอนนี้เราแบบพอรู้ทางหนีทีไล่แล้วใช่ปะเราก็เลยรู้สึกว่า ด้วยความที่ตอนนี้มันมีมันมีกระแสโยกย้ายใช่ไหมคะ คนหลายๆคนเนี่ยอยากจะไปเรียนไปทำงาน ที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วเขามีคำถามมากมาย คือจริงๆก็มีคนมาถามจูเยอะมากว่าตอนที่ไปปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราไปหางานอะไร ทำงานอะไร หางานยังไง ค่าครองชีพสูงไหม อากาศเป็นยังไง หาบ้านยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ คือคนถามเยอะมาก คนอยากรู้เยอะมากนะคะ เราก็เลยคิดว่า เอ้ย มันก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ที่เราจะได้เลือกลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็เลยลองเปิดเพจของตัวเอง เดี๋ยวจะเปิดเพจของตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าการใช้ชีวิตของเรานะคะ ที่เป็นนักเรียนในออสเตรเลียในเมืองแอดิเลดเนี่ย เราใช้ชีวิตยังไงนะคะ หางานยังไง ออยู่บ้านแบบไหนนะคะ มี activity อะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแบบ real ๆเลยว่าการใช้ชีวิตที่นั่นของเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่ plan ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ อาจจะยังไม่ได้เลือกออสเตรเลียหรอก คือเขาจะได้ imagine ถูกว่าถ้าเขาไปออสเตรเลียเนี่ยเขาจะเจอกับอะไรบ้าง หรือคนที่มีออสเตรเลียอยู่ในใจแล้ว แต่ว่าเฮ้ยมันยังติด ว่าแบบเอ้ยเคยได้ยินว่าค่าครองชีพมันแพงมากเลยอะกลัวไปอยู่แล้วไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วก็จะให้ทุกคนอะได้เอาข้อมูลที่เราให้เนี่ยไปตัดสินใจดูนะคะว่าถ้าจะต้องเลือกประเทศที่ยกย้ายไปเรียนหรือไปทำงานจริงๆเนี่ยอยากจะไปออสเตรเลียหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ คลิปนี้ไหนๆก็เป็นคลิปแรกนะคะ เพื่อที่จะทำให้เห็นว่านี่มันคือจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนบินกันเลยนะคะ คือจริงๆตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจไว้ว่า เราจะอัดคลิปแรกที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ คือเป็นแบบว่าจุด start point เลยนะคะ แต่อัดไม่ได้นะคะ ไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ที่สนามบินชางงีนะคะ เพราะว่า bye bye กับแม่ที่สุวรรณภูมิแล้วร้องไห้นะคะ ก็เลยแบบร้องร้องเหม็นหมาเลยค่ะ ร้องหนักมากแบบสะอื้นเลย ก็เลยก็เลยอัดไม่ได้นะคะ ก็เลยมาเริ่มคลิปแรกที่สนามบินชางงีแทนนะคะ สำหรับจูนะคะ บินกับสายการบินสิงคโปร์นะ ก็ คือเราจะต้องมาต่อเครื่องที่สนามบินชางงีนะคะ คือบางคนอาจจะต่อแค่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แต่จูต่อไปทั้งหมด สิบ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่า จูเนี่ยซื้อตั๋วค่อนข้างแบบเหมือนกระชั้นชิดเนาะ ค่าตั๋วมันแพง เพราะฉะนั้นเราก็เลยยอม เลโอเวอร์นานนะคะ เพื่อที่จะได้ค่าตั๋วราคาถูก ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่นี่นานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าถ้าตัวเองอ่ะต้องมา transit เครื่องที่สิงคโปร์ มันจะมีอะไรให้ทำอะไรให้กิน แล้วก็จะมีที่พักผ่อนไหมคะ จะได้เลือกเวลาแบบจำนวนชั่วโมงในการ transit ให้มันถูกต้องนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันค่ะ ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ กลับไปกันเลยค่ะ
ค่ะ และสำหรับที่แรกที่จะพามาดูนะคะ จะเป็นโซนทานอาหารนะคะ ของสนามบินชางงีโซนตรงกลางนะคะ ที่ Terminal สาม สำหรับใครที่กลัวมาไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ ลงเครื่องมาแล้วก็เดินตามเขามาได้เลยนะคะ คือจะเป็นจุดมุ่งหมายที่ทุกคนเดินมานะคะ ตอนนี้คือจุอยู่ที่เลเวลสองนะคะ ชั้นสอง ซึ่งตรงเลเวลสองเนี่ยก็จะมีโซน duty free นะคะ มีโซนร้านอาหารนะคะ ซึ่งเป็นแบบ คล้ายๆแบบ stand alone นะคะ เป็นร้านต่างๆให้เรากินได้นะคะ ก็คือมีทั้งราเมงทั้งอาหารจีนอะไรแบบนี้ คาเฟ่ก็มีนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบอาหารสไตล์นี้อยากได้เป็นอาหารแบบ food street นะคะ เขาก็จะมีบริการอยู่ที่เลเวลสามค่ะ คือสามารถขึ้นบันไดเลื่อนไปได้นะคะ จะมี food street หลายร้านอยู่เหมือนกันนะคะ ก็สามารถเลือกทานได้นะคะ ตามความต้องการนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ โซน food street เนี่ยจะค่อนข้างคนเยอะนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ยอาจจะแนะนำให้ลงไปกินที่ชั้นสองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูโซน Food Street ไปแล้วนะคะ ซึ่ง Food Street เนี่ยจะอยู่ที่เลเวลสามนะคะ เราสามารถลงบันไดเลื่อนมาเจอกับโซนที่เราสามารถ relax ได้ก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ก็จะมีโซฟาให้นั่ง แล้วก็โซฟาแต่ละตัวเนี่ย หรือว่าที่นั่งแต่ละที่เนี่ยก็จะมีหัวปลั๊กให้เราเสียบ โดยที่เรายังสามารถใช้ปลั๊กไทยได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีโซน snooze ที่เราสามารถเอน ตัวพักผ่อนได้นะคะ โดยที่นั่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่นั่งแบบแบนราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แต่ว่าเรายังสามารถพอที่จะเอนนอนให้หายเมื่อยหลังได้นะคะ สำหรับใครที่เมื่อยก็สามารถมาโซนนี้ได้ค่ะ
ค่ะ อ่า ก็หลังจากที่ทุกคนได้ดู Facility ส่วนกลางของสนามบินชางงีไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าส่วนกลางเนี่ยก็จะมีแบบที่ให้นั่งพักผ่อน มี food court สำหรับใครหิวก็สามารถไปใช้บริการได้นะคะ จะมีโซนให้เราแบบสามารถงีบหลับได้นะคะ โดยจะมีที่นั่งที่แบบว่าอาจจะไม่ไม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนาะ แต่ว่าก็ยังพอแบบให้ให้เราได้งีบได้นะคะ เราก็จะมีอีกที่หนึ่งที่จูอยากจะแนะนำก็คือจะเป็น lounge ที่อยู่ที่ Terminal สามนะคะ คือจูไม่รู้จักที่นี่มาก่อน แต่ว่าเพื่อนจูอะ เคยบินจากไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ แต่เขาบินอ้อมนะคะ เขามาลงที่ชางงีก่อนนะคะ เขามาพักเครื่องที่นี่นะคะ เขาก็บอกจูว่าถ้าเราเนี่ยถือบัตร อ่า เจ ซี บี ของ เค ที ซี นะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้ฟรี ซึ่งจูก็เข้ามาใช้ที่นี่ได้ฟรีนะคะ เพียงแค่โชว์บัตรเครดิต แล้วก็อ่าตัว boarding pass ให้กับพนักงานตรงหน้าเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็เข้ามาใช้บริการได้นะคะ อยากจะแนะนำเพราะว่าจริงจูมองว่าบัตรตัวนี้เป็นบัตรที่ไม่ได้หรูหราหมาเห่าอะไรนะคะ หลายๆคนมีบัตรนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อบัตรเนี้ยชอบให้ส่วนลด กับพวกร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ เราที่เป็นสายกินนะคะ กับเพื่อนๆเราส่วนมากนะคะก็จะมีบัตรนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะบินมาที่นี่แล้วก็มาพักเครื่องที่นี่นะคะ ลองเช็คดูนะคะว่าตัวเองมีบัตรนี้หรือเปล่า เป็นบัตร เจ ซี บี ของ เค ที ซี นะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ เพราะว่าในนี้ก็จะมีบริการเครื่องดื่ม มีอาหารฟรีนะคะ ซึ่งมันก็จะช่วยเราประหยัดเงินเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปกินใน food court นะคะ แล้วก็ในเนี้ยก็จะมีที่นั่งมากมายเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะดีกว่าข้างนอกตรงที่ มันก็จะไม่พลุกพล่านเหมือนกับตรงส่วนกลางของสนามบินนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีบริการอ่าห้องอาบน้ำ มีห้องน้ำอะไรเงี้ยให้เสร็จสรรพ มี Wi-Fi ให้ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองลองดูนะคะว่าตัวเองมีบัตรที่สามารถเข้าฟรีหรือเปล่า หรือว่าลองไปหาข้อมูลก็ได้นะคะ เพราะว่าจูเห็นว่าจริงๆมันมีหลายบัตรที่สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้ฟรีนะคะ ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ โดยรอบว่าที่เนี่ยมีอะไรให้ใช้บริการบ้างนะคะโอเคไปค่ะ
และหลังจากที่ทุกคนเห็นที่รับประทานอาหารแล้วก็ที่นั่งพักผ่อนกันไปแล้วนะคะ ตอนที่จุเบื่อๆเนี่ยจุก็ลองเดินเล่นนะคะ แล้วก็ไปเจอกับสถานที่หนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่น่าจะมีสถานที่แบบนี้ในสนามบินได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็นสถานที่แบบไหนกันค่ะ
และตอนนี้นะคะจูอยู่ในที่แห่งหนึ่งในสนามบินชางงีเหมือนกันนะคะ ที่นี่มีสวนสวนเอ่อ butterfly นะคะสวนผีเสื้อนะคะอยู่ในนี้ แล้วแบบน้องเขาไม่ได้มาเล่นๆ คือเป็นสวนแบบใหญ่โตเห็นปะมีผีเสื้อแบบจริงจังมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรากลับภาพไปให้ดู น้องเต็มเลยแล้วแบบน่ารักมาก บินกันให้ควัก ดูนี่ดูนี่ดูนี่นะ ถ้าแบบมา Transit ที่เนี่ยต้องมาให้ได้มาให้ได้ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสี่ทุ่มของที่สิงคโปร์แล้วนะคะ คือจูมาถึงที่เนี่ยตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงนะคะ คือตอนนี้ก็เท่าไหร่อะเกือบเกือบสิบชั่วโมงแล้วนะคะ ที่จูมา Transit รอต่อเครื่องที่สนามบินชางงีแห่งนี้นะคะ ก็คือตอนนี้รู้สึกเพลียมากเพราะว่าเลโอเวอร์สิบชั่วโมงเนี่ยไม่ได้นอนเลยนะคะ ก็เดินไปเดินมาหาอะไรทำนะคะ กะไปนอนบนเครื่องทีเดียวค่ะ ก็เดี๋ยวอ่าอีกสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะจะบินต่อไปที่แอดิเลดนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็จะถึงแอดิเลดที่เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งหรือว่าแปดโมงนะคะ ก็เดี๋ยวจุขอจบคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ก็อันนี้พอให้เห็นภาพคร่าวๆนะคะว่าถ้ามาต่อเครื่องที่สนามบินชางงีนะคะ จะเป็นอะไรประมาณไหนบ้างนะคะ ก็เอาไว้เจอกันค่ะ
ถึงแล้ว หนาวมาก